สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม PAO TH อีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่หายไปนานนะครับ ก็ติดภารกิจเยอะแยะมากมาย ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาส มาทำคลิปให้ ท่านผู้ชมได้ดู วิธีการ แก้ปัญหาการเติมเงินผ่าน มือถือไม่ได้นะครับ ก็ที่ผมไปลองทำใน ล่าสุด ก็เดี๋ยวผมพาทำเลยนะครับ ตอนแรกก็พาเข้าไปที่แอป Play Store นะครับ ก็เข้ามาที่บัญชีเรานะครับ แล้วก็การชำระเงินและสมัครใช้บริการนะครับ แล้วก็ให้เลือกไปที่ฟังก์ชันวิธีชำระเงินนะครับ จะเห็นได้ว่าด้านบนของผมจะเป็นสีเขียว ก็คือสามารถเติมเกมได้ปกตินะครับ หรือว่าเติมใช้กับ แอปอื่นๆได้นะครับ ถ้าของใครเป็นสีแดงเนี่ย ก็ มันอาจจะเกิดจากเป็นเบอร์เก่านะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นเบอร์เก่าที่เชื่อม กันไว้แล้วซิมนั้นถูกถอดทิ้งออกไปนะครับ วิธีการจะแก้นะครับ ก็ให้เรามาที่การตั้งค่าการชำระเงินเพิ่มเติมนะครับ ครับ ก็ให้เรากดคำว่านำออกเลยนะครับ พอกดนำออกแล้วเรากดกลับ เราก็ กดกลับมาได้เลยนะครับ มันก็จะมาขึ้นตรง แถบข้างล่างนะครับ แล้วก็กดเพิ่มได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมแก้ไขล่าสุดนะครับ ส่วนถ้ามีเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันครับ เดี๋ยว จะมาทำ คลิปให้อีกนะครับ สำหรับเบื้องต้นตอนนี้ก็มีเท่านี้ครับ